พี่น้อง ถ้ากลซ่าก็นี่นี่ปวกหำเบิดเนาะ นี่แต่ขวยปวกนี่ ขวยปวกขวยหมด นี่พี่น้องหัวมันเข้าไป ง่ายอยู่พี่น้องเลย นี่ทางนี้ก็ ซ่อนกันเนาะ สองหัว เงานี่ก็ เอานี่ก็ง่ายอยู่ ปัจจุบันก็ตัดใส่กระสอบไปพี่น้องเลย ว่าจะใส่เต็มสอบใส่บ่ได้พี่น้องกระสอบขาดก่อนเนาะมันนักมันยัง เครื่องสอบก็ขาดเลยพี่น้องเลย แต่ ใส่กระสอบแล้วไป ไว้อยู่เที่ยงไหมพุ่นเลยพี่น้องเลยสิไปผักไปผ่านอยู่พุ่นเนาะ ยังตัดผมเปิดซ้ำ สบายดีพ่อแม่พี่น้องบสุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจอ Channel มื้อนี้ก็ออกมาให้มาหน้าพ่อแม่พี่น้องเลย อยู่ในป่ามันเนาะอยู่ในสวนมันพี่น้องเลยมื้อนี้ก็ สิออกมากดมันพี่น้องกดมันมื้อแรกเนาะ อ่าความหมายกะ ผมมีเงินใช้นะพี่น้องเลยก็เลยสิมากดมันเนาะพอได้ อ่าเงินใช้พี่น้องเลย มันเฮากะ บอนงามบอนขี้ไล่พี่น้องเลย ที่จริงกะยังบ่อยากก้นดอกเนาะพี่น้อง ผมมีเงินใส่กันเลยสิมาก้นมันขาย ก่อนพี่น้องเลยกสิก้นบอลมัน ซุ่มได้มันขี้ไล่เนี่ยพี่น้องบอลได้มันมาขวัดไก่เขี่ยเนาะ บอลได้มันงามๆกะ ยังมาทันก้นพี่น้องถ้า ไปก้นเดือนหน้าเนาะที่แรกว่าสิรอเดือนหน้าพี่น้องจังสิก้น ก็ รอบ่ไหวพี่น้องเลย เลยสิมาก้นก่อนเนาะก้นพอได้ขายพี่น้องเลย จาก รถหนึ่งเนาะ โอ้โหว่าสิเป็นอะไรมันเฮากะยังบ่เคยก้นจักเทื่อพี่น้องเลยสิมาลองก้นเบิ่งเนาะ บ่อนใดมันงามมันยังกะหัวก็น่าสิใหญ่พี่น้องเลย ก็สิก้นบ่อนใดมันขี้ไล่พี่น้องบ่อนใด หมามันขวัดเนาะหัวมันขาดมันยัง ก้นออกพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเลย ออกมาคนเดียวนะมื้อนี้ซัพพอร์ตเพิ่นกะ บ่ได้ออกมานำเนาะบืนกันสิพาน้องมิวกี้เพิ่นไปฉีดยาพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาก้นไว้ก่อนพี่น้องเลยก้นไว้อ่ามื้ออื่นจะสิออกมาผักมาผ่านเนาะไปไปเบิ่งไปชมกันพี่น้อง ก่อนสีขวดกับพาเราเบิ่งสวนก่อนพี่น้องเลย อ่าคือตอนนี้ก็น่าสิหัวใหญ่พี่น้องนี่ นี่เงาบักใหญ่เลยเนาะดินแตกเหือก ขึ้นอะไรเนาะ นี่ทางนี้ก็น่าสิเป็นหัวใหญ่อยู่พี่น้อง ก็ปไว้น้ำมาน้ำไก่พี่น้องเลย มาขวดไก่เคีย เสียหายน้ำ น้ำไก่น้ำมากระลายอยู่ นี่คือตรงนี้ขนาดสีหัวใหญ่เนาะแถวนี้ คือทางนั้นกับบ่อยากปันไดพี่น้องทางนั้น แต่สิไข่แน่แต่ แถวๆนี้แหละพี่น้องนี่ แถวนี้สิหัวใหญ่แน่ น่าสิเป็นหัวในแถวนี้ แถวนี้ก็แต่ดินแตกเหือบ หัวก็น่าสิใหญ่ อันนี้เอาไว้ก่อนพี่น้องยังบ่ทันกลเนาะ ซุ่มใดมันงามกับป้าไว้ก่อน ถ้าให้มันเป็นราคาเราจังสิกลมา กลไปขาย โอ้คำได้สับนี่เบิร์ดนี่ น่าสิได้เงินเนาะพี่น้อง คือแนวนี้ อ่าเตะ มันก็มาขวดพี่น้องโอ้ย เสียหายหลาย ทั้งม้าทั้งไก่มันเขี่ยมันยัง เขี่ยประเทศหัวมันกับซับกินตอดกิน นี่พี่น้องขึ้นแล้วนี่แล้วนี่ นี่ เห็นแต่ติ่ง ไก่ซับไก่ยังเน่าซื่อๆ ไก่จักหมา หญ้าขึ้นเริ่มหกเลยสวนมันกะ คือแถวนี้ก็ยังไม่อยากเป็นหัวบันไดที่บ่จอนเอามาปลูกใหม่เนาะแถวนี้ หรือแถวรอกลางนี่ จอนเอามาปลูกมาแซมแถวนี้ ยังหัวก็ยังบ่ทันใหญ่ปานใด นี่คือแถวนี้ก็บ่ค่อยงามปานใด แถวนี้มันอยากบวมน้ำบ่หรือแนวใดแถวนี้ ว่าต้นน้อยๆอันนี้ก็หัวใหญ่อยู่ได้พี่น้อง นี่คือเงานี่ฟ้าแต่ แตกเหือบปักใหญ่เลย โอ้พี่น้องนี่หัวมัน ไว้ก่อน แถวนี้ อ๋อพี่น้องเงานี่ เงาเดียวต้นเดียวเลยนี่ เบิ่งต้นพี่น้องเบิ่งต้นเบิ่งลำ บักใหญ่เลย นี่ เงานี่ก็ ทางนี้มีแต่เงาใหญ่ๆ อ้าวพี่น้องเอ้ยเบิ่งดินแตกเขิบ เอานี่ไง โอ้ ซุมนี้เอาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยยังไม่ทันกลเนาะซุมนี้ คำใหญ่สำทางนี้ คูเงาคูเงานี่ปะ คือสิคักอยู่พี่น้องเอ้ยกลกะ ทางนี้บ่ค่อยงามปานใดเนาะบ่ค่อยเป็นหัว เป็นหัวพี่น้องตอนนี้มันงาม พี่น้องแถวนี้ บ่ค่อยงามปานใดพี่น้องทางนี้ อาจารย์กสิกลนะแถวบ่มันงามก่อนเนาะงามต้นไม้ก่อน บ่มันขี้ไล่ก่อนกลฝั่งนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะทางนี้ กลเบิ่งเครื่องหนึ่งก่อน ลองกลเบิ่งจัก บาทหนึ่งพี่น้องเอ้ยขายจักรอบหนึ่งเนาะ เขาขายเขาก็สิอ่า รวมไว้นะพี่น้องว่าเขาขายอ่ารอบนี้ได้เท่าใดเท่าใดก็สิรวมกันไว้ ว่าทางเบิดสิได้เท่าใดเนาะมันเฮา สิคุ้มค่าเฮาลงทุนไปหรือบ่ ทางนี้สิบ่เป็นหัวพี่น้องสิกลทางนี้ออกก่อนเนาะ สิกลก็ตัดล่ามก่อนพี่น้องไง
เอาก็เอาเสียมแล้วพี่น้องขุดเอา เอาก็บ่ได้ใช้ เหล็กสลามงัดขึ้นเขาเนาะมันเฮาบ่หลายพี่น้องเอาเสียมก้นเอา ขุดเอาเนาะถ้ามันหลายที่เขายังว่าซื้อเหล็กสลามมางัดมาก้น
มาพี่น้องลองกลเบิ่งกันนี่ แถวนี้มันบ่ค่อยงามแต่พี่น้องมันงาม จริง พี่น้อง ก้นบ่มันขี้ไล่ออกก่อน มันเป็นหัว แถวนี้บ่ค่อยมีหัวปานใด ที่ก้นให้เบิ่งนี่บอนบอนมันบ่งามเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบอนงามเดี๋ยวสิไปก้นให้เบิ่งเนาะ บอนมันบ่งามมันนี่ หัวกระปอกกระแปก นี่คือทางนี้ก้นขึ้นมาบ่เป็นหัวเลยพี่น้องผม ก้นขึ้นมาสี่หาเงาบ่มีหัวมันเลย เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยหัวมันเฮาก้นขึ้นมาสี่หาเงา บ่มีหัวเลย เอ้ยตายตายแล้วนี่ บ่อนใดมันงำนี่บ่เป็นตาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีหัวเลยปลูกใส่บนแถวต้นไม้ใหญ่ๆนี่ งามแต่ต้นงามแต่ลำ หัวบ่มีเลย คนออกพี่น้องเอ้ยบ่อนใดมันขี้ไล่บ่อนใดมันบ่เป็นหัวเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย คนขึ้นมาเงาใดก็มีแต่เน่าเบิดพี่น้องนี่ เน่าลายเนาะคนมาเงาใดก็มีแต่เจอแต่ เน่า เจอคนใดใหญ่ๆก็เน่าทิ่มเบิดพี่น้องเอ้ยแถวน่ะ นี่พี่น้อง บ่ค่อยเป็นหัวปานใด จักสิได้สำใดพี่น้องเอ้ย กลนไป ทำได้สำนี้สำนี้นี่คือสิดีเนาะ ต้นมันน้อยต้นบ่ค่อยงามเลยพี่น้อง หัวก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด อันนี้สิเป็นมันที่เขากลนขึ้นมากองไว้เนาะ กลนขึ้นมาได้หลายๆจากสิมาซับพี่น้องเอ้ย จากสิมาตัดใส่กระสอบ นี่พี่น้องเอ้ยนี่แต่หัวเน่าๆเลยนี่หัวใหญ่ๆเลยนี่ กลนขึ้นมาเน่าทิ่มเบิดเลยเสียหายหลายพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย จักสิได้สำใดพี่น้องเอ้ย กลนไป เขาก็กลนได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย แต่บ่มีหัวเนาะ แถวนี้บ่ค่อยมีหัวปานใดพี่น้อง จักสิได้สำใด เดี๋ยวสิเรากลนไปทางนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย ทางนั้นกลนออกก่อนเนาะ เดี๋ยวซุ่มนะอ่าเอาไว้ก่อนซุ่มใดที่มันงาม กลนบนใดมันขี้ไล่ออกก่อนโอ้ บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันเฮาก็ถือว่ายังดีพี่น้องเอ้ยที่มันบ่เน่าทิ่มเนาะ คือบางคนโอ้ลงทุนเบิดหลายพี่น้องเอ้ยบ่จักซื้อรับมันมาบ่จักจ้างรถเข้ามา บุกเบิกเนาะ มันใหญ่งามเป็นหัวใหญ่ผาด เน่าบวมน้ำทิ่มเบิดพี่น้องเอ้ยบางคนก็เสียหายปลูกก็บ่ได้หยังเนาะ ความบ่จรก็ยังไข่แน่พี่น้องเอ้ย ก็ยังมีเหลือแน่ ก็หัวเน่าหัวบ่อเลยพี่น้องเอ้ย จักสิได้สันใดถ้าเบิ่งไปนำกันพี่น้อง ทางหน้าก็บ่ค่อยงามปานใดมันก็ นี่แหละต้นน้อยๆกระเยงกระยาง นี่พี่น้องบ่จอนก็สิมาลองก้นบ่อนมันงามเนาะบ่อนดินมันแตกเหิบ สิลองก้นเบิ่งพี่น้องว่ามันสิหัวใหญ่สันใดเนาะ แถวนาบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง ก้นบ่อนมันงามกว่าเนาะจัก อ่าสองสามเงาพี่น้องอ่าสิก้นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามันหัวใหญ่สันใดนี่ เบื้องต้นมันก็สมบูรณ์พี่น้องเลย เดี๋ยวลองกลมันก่อน อ๋อพี่น้อง ถ้ากลซ่ากว่านี้นี่ ปวกหำเบิดเนาะ นี่ตัวควายปวกนี่ ควายปวกควายหมด อ๋อแต่ กลซ่านี่ เหลือแต่ปวกปวกกินเบิด ดินอยากแข็งพี่น้องนะพุดยาก หัวก็ง่ายอยู่พี่น้อง จะใส่เบิ่งใกล้ๆนี่พี่น้องหัวมันเข้าไป ใหญ่อยู่พี่น้องเลย นี่ทางนี้ก็ ซ่อนกันเนาะ สองหัว เงานี่ก็ เอานี่ก็ใหญ่อยู่ หัวก็บ่ค่อยดกไปได้เนาะ นี่อยู่ ห้าหกหัวพี่น้องเลยเงาหนึ่ง ตัวนี้ซับซับ มีหัวซักลงไปอีก โอ้มีหลายหัวอยู่ เอานี่ก็มี มีอยู่แปดเก้าหัวพี่น้องเลย นี่พี่น้องมันเขากะก้นขึ้นมาได้หลายเติบเนาะ ปัจจุบันก็สิมาตัดหัวมัน ใส่กระสอบพี่น้องเลย ใส่กระสอบไป ก็สิไปหากินข้าวเที่ยงพี่น้องเลย ตอนนี้ก็เริ่มเที่ยงเริ่มบ่ายแล้ว หิวข้าวแล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวสิตัด หัวมันใส่กระสอบก่อน มันก็โอ้บ่ค่อยเป็นหัวปานใด หัวก็บ่ค่อยใหญ่พี่น้องเลย ตัดหัวมันก่อนพี่น้องเลย ตัดใส่กระสอบ พูดเลยพี่น้องไป ไปฟันไปฟานอยู่เทียงใหม่เนาะ มันมีหัวมี หัวอ้อมไว้เนี่ยพี่น้องมีตะนางอ้อมไว้เนี่ย สิไป พันตากแดดไว้อยู่พุ่นเนาะอยู่เทียงใหม่อยู่แถวนี้บ่ได้พี่น้องไก่ลาย โอ้ยมันกับหัวกับปอกกับแป๊ก ขายสิได้สำไรเด้อ ลองกดมันก่อนพี่น้องจากรอบหนึ่ง เน่ามันก่อน เน่าทิมเบิดเลย โอ้แต่เสียดาย เน่าร้ายพี่น้อง มันอยู่หน้าผู้เดียวเนาะมันนี่ พอก็แม่เพิ่นก็เข้าไปบ้านพี่น้อง ไปรับของฝากจากหลวงตาเนาะ โอ้ยเงามันก็ สิเฮ็ดเงินล้านน้ำหมูอยู่บ่มันเฮานี่ ใครในทางนี้ว่าใหญ่เนี่ย ขนไปพี่น้องเอ้ยขายได้สำได้ก็เอา จอนก็ตัดใส่กระสอบไปพี่น้องเลย ว่าจะใส่เต็มสอบใส่บ่ได้พี่น้องกระสอบขาดก่อนเนาะมันนักมันยัง เครื่องสอบก็ขาดเลยพี่น้องเลย แต่ ใส่กระสอบแล้วไป ไว้อยู่เที่ยงไหมพุ่นเลยพี่น้องเลยสิไปผักไปผ่านอยู่พุ่นเนาะ ยังตัดผมเปิดซ้ำ พอจอนก็หิวข้าวแล้วพี่น้องเลยพอจอนก็จะไปหากินข้าวก่อนจะสิมา ตัดมากลต่อเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้บ่าวจอนเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง